มาเด้อครับพี่น้อง มากินผลไม้ครับ พอมากินบักไม้มันนี่บักเงาะครับ โอ้ยแมงวันกับพอแมงวัน แมงวันสีทอง กินบักไม้ โอ้ยเนาะนี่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  อ่า บักเงาะกับบักแก้วมังกรครับ กับบักแก้วมังกรนะครับสองหน่วย หลายหน่วยนะครับพากันกินเล่นถึงจะเศร้านะครับ กันนั่งกินเล่นตั้งแต่เช้านะครับ มื้อนี้เพิ่นได้กินข้าวกันยังพ่อ พ่อ เพิ่นได้กินข้าวยังมื้อนี้
นี่แกง ไอ้ไข่กะทินั่นแหละ
ฮะ
ไก่
แกงไก่ นี่แต่ผมตกข่าวผู้เดียวด้วยนี่
ไก่ใส่ บ่แม่นกะทิดอกสิเป็นนม
อ๋อใส่นมแล้วครับเพราะว่าเรากินกะทิบ่ได้นะครับ คนป่วยบ่สามารถที่จะกินกะทิได้นะครับ เพิ่นก็เลยใส่นมให้กินนะครับแซ่บคือเก่าครับใส่นมสดนะครับแซ่บคือเก่า
ทำกะทินั่นแหละ
ครับ แกงแกงไก่ใส่ บะเขือ ใส่นมสดนะครับใส่แทนกะทินะครับ ว่าคนป่วยบ่สามารถที่จะกินกะทิได้นะครับมันสิปวดครับแล้วก็มีโอ้ยของต้องห้ามหลายๆอย่างครับ หลายครับ ผลไม้ก็ห้ามเป็นบางอย่างครับพวกของมีความร้อนนี่กินบ่ได้นะครับ คือจัง ทุเรียนมื้อนี้ครับ ทุเรียนแล้วก็ลำไยนะครับ ทุเรียนแล้วก็ลำไยนะ บ่สามารถกินได้นะครับกินได้กินได้นิดเดียวครับ ภูนึงนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับขนาด ผมกินผมเองก็ลองมานะครับสองภูขึ้นไปเนี่ยออกอาการด้วยกันนะครับ เริ่มที่จะออกอาการครับ แสบหอนด้วยกันนะพี่น้องเอ้ย แสบจิ้วๆแล้วครับ เดี๋ยวมันนั่งเล่นข้างนอกครับ เป็นบรรยากาศภายนอกนะครับ น้องฝนกับสิมาครับพุ่นนะมืดตึ๊บมาอีกแล้วได้เวลาเพิ่นนะครับ ได้เวลาเพิ่นนะครับ อีกน้อยข้างในเพิ่นก็มีการยืดเส้นกันแล้วครับ ยืดเส้นยืดสายนะครับตอนนี้ก็รอให้คนป่วยนี่ เขาเลี้ยงเม็ดกันนะครับ ให้เขาเลี้ยงเม็ดซะก่อนนะครับสักพักก็สิพายืดเส้นยืดเส้นแล้วก็ประคบน้ำแข็งครับแล้วก็ทำการรักษาต่อครับ รักษากันต่อไปทั้งคนนอกคนในนะครับ อ่าตอนนี้ก็ลังเข้ามาเรื่อยๆครับ คนนอกเข้ามาเรื่อยๆครับเบิดมือเบิดเว้นนะครับเสาร์อาทิตย์บ่ต้องห่วงครับ เสาร์อาทิตย์ไม่ต้องห่วงมาทั้งวันนะครับวันละจนค่ำหมดแล้วพี่น้องเอ้ย จนค่ำหมดนะครับ พ่อก็เลยเลยนอนผู้เดียวมานี่ มีหมูมานอนนำขึ้นหนึ่งเขาวันนี้จากจ่อย ไปอลาด <laughs> บ่ฝันบ่หยังเลยติพ่อบ่ได้เลขบ่ได้หยังเลยบ่เดี๋ยวนี้
บ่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 ฝันเลย
โอ้ ยเนาะ เอาจักสามตัวตังๆได้ไหม
ว้า
สามตัวเต็มๆให้ลูกให้หลานเออบ่ได้ซื้อนำตัวอ่า
ว่า ที่เจ้าทางกับผมมา
บ่ว่าไกลเลยบ่
อืมบอกมาข่าวเลยโว้
โอ้
ย
ยตากับยายก็บ่มาบอกเงี้ยเนาะ
เออตายายกับผมมาบอก
โอ้ยบ่มาเบิ่งลูกเบิ่งหลานเลย
บอกแม่ก็ได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำ
แม่นอยู่ ว่าสิซื้อไก่ซื้อเป็ดมาให้
อืม
ทานนำเนาะ
แล้ว
โอ้ย นี่นะครับ เพิ่นบ่ได้นอนผู้เดียวนะครับมีคนมานอนเล่นเป็นหมู่อยู่ ยามคืนก็มีใหญ่ปูล่ะย่าง เป็นยามให้นะครับ ว่าซั่นกับผมย่างออกมายามคืนครับ แต่ได้ยินเสียงป๊อกป๊อกป๊อกแล้วแม่นละ แม่นผมมันย่างออกมา
ฟังเสียงหูเลยอ่ะ
<laughs> เมื่อคืนผมย่างย่างมาสู่คืนนะครับ มันนอน
คือแล้ว สามสี่รอบเนาะ
<laughs> เดี๋ยวกับพี่ปูครับเพิ่นย่างมาเบิ่ง
อ่าบ่นอนบ่
นอนนะครับปวดเหี่ยวกับลูกแล้วครับ
เดี๋ยวบ่นั่น
เหลืออยู่พ่อเหลืออยู่เต็มถาดอยู่ครับอันเนี้ยอยู่นี่
ที่ บ่น่ะมีดนั่นมีด
ครับ มีดนี่นะมีดว่างอยู่นี่ครับ บักมังกร น้อยบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย ผู้ใดผู้ซื้อมาฝากนี่
ผู้นี้คืออันเพิ่นอันป่วยอันนี้ขึ้นหน่อยนึงเพิ่น ได้เงินได้ทองมันก็เลย
โอ้
ฝากซื้อ
ไอ้สายสมอน
แม่น
โอ้
เพิ่นเฮ็ดบุญเยอะกว่า
โอ้แสดงว่าเพิ่นอันอันนี้ที่นี่ โอ้ครับเพิ่นซื้อ ผลไม้มาเลี้ยงนะครับไอ้สายสมอนนะครับ เป็นคนป่วยอยู่นี่นะครับ เพิ่นนี่เอาเรื่อยแล้วครับ
อืม
เอาเรื่อยแล้วครับเพิ่น
หาลังเกียเพิ่นก็ ฝากเงินให้ พวกออกตลาดไปเฮ็ดบุญ
อืม
เฮ็ดให้คนขอทาน
โอ้ เฮ็ดบุญหนุนนำทรงเจ้าของนะครับ ดีดีครับเป็นการดี อาการของเพิ่นก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ท่านตาเด้ครับพี่น้อง แต่ก่อนเพิ่นก็รอเล่ให้กันเด้ เส้นเข้าเส้นออกเส้นเข้าเส้นออกอยู่นี่ครับ อันนี้เดี๋ยวก็ได้กลับบ้านนะครับในเมืองทรงครับกล้ามเนื้อก็เริ่มดีขึ้นนะครับ กล้ามเนื้อก็เริ่มดีขึ้นเพิ่นบ่ได้อยู่แถวนี้นะครับเพิ่นอยู่ไต้หวันเพิ่นนะครับ ที่เพิ่นมาครับนี่เพิ่นสิมามักนอนอยู่เตียงนี่นะครับ
บอกเลยบอกพี่บอกน้องอย่ารอให้ถึงสุด สุดแล้วมันรักษาใช้เวลา
อ่านี่บอครับพอเพิ่นบอก ถูได้เป็นกระดูกทับเส้นในฟ้ามาว่าซั่น
ว่าเป็นละมาโลด
อ่าอย่าปล่อยไว้ดนครับ ปล่อยดนมันรักษายากมันรักษาลำบาก ถามว่าได้บ่ครับได้ครับแต่มันต้องใส่เวลานะครับ
ได้ยังใช้เวลามันโดน
ครับ ใส่เวลาแล้วก็มันก็เสียค่าใช้จ่ายหลาย
โดน เดือนสองเดือนเนาะ
ครับ บางคนอยู่เป็นเดือนคือ พี่สายสมอนี่มันแปดสองเดือนแล้ว มานอนอยู่นี่ เกือบสองเดือนนะครับตอน ว่างๆมันก็สิมานอนเล่นอยู่นี่นะครับนอนเป็นหมู่ พอเพิ่นนะครับ ที่นอนประจำของเพิ่น เด็กๆพุ่นแหละครับ
เป็นว่าครับมั่นใจ ว่า เป็นโรคเส้นละมาโลด เฮ็ดจังไดก็หาย
เฮ็ดจังไดก็หายถ้าพอเพิ่นนะ <laughs> นั่งกำลังนั่งกินผลไม้อยู่ครับ จะน้อยเขาก็สิเอาน้ำแข็งมา ประคบให้ ได้พักผ่อนครับ วันบ่ได้เข้าห้องเด้เนาะ วันนี้
เมื่อวานนี่เขา
วันนี้เข้านะครับวันพอเขารักษานะครับ บ่ฉะนั้นแล้วมื้อนี้ก็หยุดครับ หยุดอีกหลายมื้ออยู่แล้วครับอาจสิสองสามมื้อเข้าอีกครับ แล้วแต่คุณหมอนะครับ
เรื่องนี้
อัน
สำหรับคนกล้ามเนื้อบ่ดีก็ต้องพักกล้ามเนื้อ
อ๋อสำหรับ
กล้ามเนื้ออ่อนแรง
กล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับเนาะ
เออที่ขาชาแล้วก็ย่างอ่อนขาอ่อนเนี่ย
อืม
เป็นพวกกล้ามเนื้ออ่อนแรง
ครับผม
ก็ต้องรอพักกล้ามเนื้อ
นี่ นี่นะครับ นี่นะครับผู้ป่วยเพิ่นสิรู้อาการของเพิ่นเองนะครับ อ่าเพิ่นสิดูอาการของเพิ่นเองว่าสิพร้อมหรือบ่พร้อมนะครับ แต่บ่พร้อมก็บ่เข้านะครับเพราะว่ามันเปล่าประโยชน์นะครับเข้าไปก็เจ็บนะครับ เจ็บโตซื่อๆนะครับ บ่แม่นเอาเข้าไปนวดไปค้ำเลยครับไปรักษานะครับ <laughs> บ่แม่นเอาไปค้ำเล่นนะครับ ไปรักษาคักๆนี่นะครับ ผมจึงบอกว่า
คุณหมอ แกฝีมือดีอยู่แล้วเพราะว่า จับบ่ได้จับเนื้อเลยจับ
แม่นครับ
เส้นจุดเด่น
เป็นการรักษาเนาะพ่อเนาะ การรักษาแบบตรงจุดนะครับเจ็บปวดหม่องใดเพิ่งดิหวดหม่องนั้นนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็น สาระนิดๆน้อยๆครับเก็บมาฝาก ตอนเที่ยงนะครับอ่าอีกสักพักนึงนะครับ สักพักก็คงได้ยืดเส้นนะครับผมก็ติดต่อเข้าไปข้างในแล้วครับ ไปนั่งอยู่ในโทรศัพท์อีกคือเก่าครับออกมารีแลกซ์กับพี่น้องเอ้ย มันอุดอู้ครับอยู่ข้างในหลาย มันอุดอู้ครับอ่า ไปเจอกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อไว้กินนี่ก็สวัสดีครับผม